ปฏิบัติการฟ้าแลบ สหรัฐอเมริกาบุกจับประธานาธิบดีเวเนซุเอลาถึงในห้องนอนเลยนะครับ เรื่องนี้คือช็อกโลกไปเลย หลายคนก็ฟันธงเลยว่า เฮ้ย นี่มันปล้นน้ำมันกันซึ่งๆ หน้าชัดๆ แต่ความจริงมันอาจจะซับซ้อนแล้วก็น่ากลัวกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยครับ วันนี้เรามาไขปริศนานี้ไปพร้อมๆกัน ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าอยู่ๆผู้นำประเทศของเราเนี่ยถูกทหารต่างชาติบุกเข้ามาจับตัวถึงห้องนอนกลางดึกเลย ฟังดูเหมือนพล็อตหนังแอคชั่นฮอลลีวูดเลยใช่ไหมครับ แต่นี่ไม่ใช่หนังครับ นี่คือเรื่องจริงที่เพิ่งเกิดขึ้นกับประธานาธิบดีของเวเนซุเอลา ปฏิบัติการนี้มีชื่อรหัสว่า Absolute Resolve นะครับ แล้วทุกอย่างคือเร็วมากจริงๆครับ ลองดูไทม์ไลน์กันนะ ตี 1ปุ๊บ เครื่องบินรบ 150 ลำ เปิดฉากเลยครับ ทำลายระบบเรดาร์ ตัดไฟฟ้าทั่วเมืองหลวงการากัส พอตี 2หน่วยรบพิเศษที่เก่งที่สุดอย่าง Delta Force ก็บุกเข้าถึงตัวประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโร แล้วพอตี 3มาดูโรก็ถูกคุมตัวขึ้นเรือรบสหรัฐไปเรียบร้อยแล้วครับ คือทั้งหมดเนี่ยจบใน 3 ชั่วโมง โอ้โห มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าการวางแผนนี่มันต้องเป๊ะแล้วก็เด็ดขาดขนาดไหน แน่นอนครับ พอเรื่องมันเป็นแบบนี้คำถามใหญ่ที่ทุกคนสงสัยก็คือ สหรัฐเอาอำนาจอะไรมาทำเรื่องที่มันสั่นคลอนกฎหมายระหว่างประเทศได้ขนาดนี้ เอาละครับ นี่คือคำตอบอย่างเป็นทางการที่พวกเขาแถลงออกมาให้คนทั้งโลกได้ฟัง คำที่สหรัฐหยิบขึ้นมาใช้เลยนะครับคือคำว่า narco terrorism หรือแปลตรงๆก็คือการก่อการร้ายด้วยยาเสพติดนั่นแหละครับ คือสหรัฐไม่ได้มองว่ามาดูโรเป็นประธานาธิบดีแล้วนะครับ แต่กล่าวหาว่าเขาเป็นถึงหัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติดข้ามชาติที่ทรงอิทธิพลมากๆคนหนึ่งเลย แล้วเพื่อให้ข้อกล่าวหานี้มันดูหนักแน่นเข้าไปอีกนะครับสหรัฐถึงกับประกาศตั้งค่าหัวของมาดูโรไว้สูงถึง 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะ นี่คือการส่งสารที่ชัดเจนที่สุดแล้วครับว่าในสายตาของอเมริกาเนี่ยมาดูโรไม่ใช่ผู้นำประเทศ ไม่ใช่นักการเมืองอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นอาชญากรระดับโลกคนหนึ่ง แต่หลายคนพอฟังเหตุผลทางการของสหรัฐแล้วก็อาจจะส่ายหัวแล้วบอกว่าไม่เชื่อหรอก เพราะมันมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะมากๆในโลกออนไลน์ ใช่แล้วครับ เรื่องน้ำมันนั่นเอง ในโลกออนไลน์นี่คือเต็มไปหมดเลยครับคอมเมนต์แนวๆว่าก็เรื่องเดิมๆนั่นแหละอเมริกาหิวน้ำมันอีกแล้ว คือคนส่วนใหญ่เชื่อแบบนั้นจริงๆนะครับว่าเหตุผลที่แท้จริงเบื้องหลังปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยมันก็เหมือนกับทุกๆ ครั้งที่ผ่านมานั่นแหละก็คืออเมริกาต้องการควบคุมแหล่งพลังงาน และเอาจริงๆทฤษฎีนี้มันก็ดูมีน้ำหนักมากๆเลยนะครับ เพราะเราปฏิเสธความจริงข้อนี้ไม่ได้เลยว่าเวเนซุเอลาเนี่ยมีปริมาณน้ำมันสำรองที่พิสูจน์แล้วมากที่สุดในโลก ย้ำอีกทีนะครับมากที่สุดในโลกจริงๆ ใหญ่กว่าซาอุดิอาระเบียซะอีก แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าเราจะบอกว่าข้อมูลเชิงลึกจริงๆเนี่ยมันอาจจะชี้ไปอีกทางเลยแหละครับ คือการที่สหรัฐจะเข้าไปปล้นน้ำมันเวเนซุเอลาตอนนี้เนี่ย เอาเข้าจริงมันอาจจะไม่คุ้มอย่างที่หลายๆ คนคิดก็ได้นะครับ ปัญหามันอยู่ที่คุณภาพของน้ำมันนี่แหละครับ คือมันไม่เหมือนกันเลย ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ น้ำมันของซาอุเนี่ยมันเหมือนน้ำแอปเปิลเลยครับ ใสๆ สูบขึ้นมาง่ายๆเลย แต่กลับกันน้ำมันของเวเนซุเอลาเนี่ยมันเหมือนมิลค์เชคค่อนข้างอะครับ คือมันทั้งหนักทั้งหนืด การจะเอาขึ้นมาใช้ได้เนี่ย โอ้โห กระบวนการมันยุ่งยากซับซ้อนแล้วก็แพงกว่ากันเยอะเลยครับ แล้วตัวเลขมันก็ฟ้องชัดเจนเลยครับ ดูต้นทุนการผลิตน้ำมัน 1 บาร์เรลนะ ของซาอุเนี่ยแค่ประมาณ 10 ดอลลาร์ แต่ของเวเนซุเอลาเนี่ยพุ่งไปถึง 25-40 ดอลลาร์ โอ้โห ต่างกันเยอะมากนะครับ ซึ่งมันก็แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่ากำไรที่ได้เนี่ยมันน้อยกว่ากันคนละเรื่องเลย แต่เดี๋ยวก่อนยังมีอีกหมัดน็อกเลยครับที่น่าจะปิดฉากทฤษฎีเรื่องน้ำมันไปได้เลย นั่นก็คือเวเนซุเอลาเนี่ยเขามีหนี้สินกับต่างชาติอยู่มหาศาลนะครับ 150,000 ล้านดอลลาร์ แล้วรู้ไหมครับว่าเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดคือใคร ก็คือจีนกับรัสเซียไงครับ ทีนี้ลองคิดตามกันดูนะครับ มันจะ make sense เหรอที่สหรัฐจะยอมเสี่ยงทำสงครามเพื่อจะเข้าไปสูบน้ำมัน แล้วเอาเงินไปจ่ายหนี้ให้กับคู่แข่งตัวฉกาจของตัวเองเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ใช่เรื่องเงิน ไม่ใช่เรื่องกำไรจากน้ำมัน แล้วคำถามก็คือสหรัฐทุ่มทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไรกันแน่ ถ้าไม่ใช่เพื่อเงินคำตอบมันอาจจะอยู่ในสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น แล้วก็น่ากลัวกว่านั้นมากครับ นั่นก็คืออำนาจ ปฏิบัติการครั้งนี้อาจจะไม่ได้มองที่การปล้นทรัพยากรนะครับ แต่มันคือการเดินหมากตาหนึ่งที่สำคัญมากๆ บนกระดานการเมืองโลก นี่อาจจะเป็นการส่งสัญญาณการกลับมาของสิ่งที่เรียกว่าหลักการมอนโรก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็คือนโยบายต่างประเทศของสหรัฐที่มองว่าทวีปอเมริกาทั้งทวีปเนี่ยคือสวนหลังบ้านของตัวเอง และจะไม่ยอมเด็ดขาดที่จะให้มหาอำนาจจากข้างนอกอย่างจีนหรือรัสเซียเข้ามามีอิทธิพลในพื้นที่นี้ เพราะฉะนั้นเดิมพันที่แท้จริงมันเลยไม่ใช่แค่เรื่องน้ำมันแล้วครับ แต่มันคือการควบคุมภูมิรัฐศาสตร์ของทวีปอเมริกาทั้งหมด มันคือการประกาศกร้าวเลยว่าที่นี่คือหลังบ้านของฉัน และที่สำคัญที่สุด มันคือการส่งสัญญาณเตือนไปถึงจีนและรัสเซียตรงๆเลยว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้คุมเกมตัวจริงในเวทีโลก แต่เรื่องนี้มันยังไม่จบง่ายๆนะครับ มันยังมีอีกมุมหนึ่งที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะในขณะที่คนนอกอย่างเราๆมองว่า เฮ้ย นี่มันคือการรุกรานชัดๆ กลับมีรายงานออกมานะครับว่าคนเวเนซุเอลาเองเนี่ยกว่า 80%กลับดีใจที่มาดูโรถูกโค่นล้ม อาจจะเพราะปัญหาเศรษฐกิจสังคมที่มันย่ำแย่สะสมมานานหลายปีนั่นเองครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่าตกลงแล้วเส้นแบ่งระหว่างผู้ปลดปล่อยกับผู้รุกรานเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วพอผลประโยชน์ของชาติมหาอำนาจมันเข้ามาเกี่ยวข้องคำว่าอธิปไตยของชาติเล็ก ๆ มันจะยังมีความหมายเหลืออยู่อีกไหม บางทีนี่อาจจะเป็นคำถามที่มันไม่มีคำตอบที่ถูกต้องตายตัวเพียงคำตอบเดียวก็ได้ครับ
ในตอนหน้า part 2 เราจะมาเจาะลึกเกมการเมืองโลกกันครับ ว่าทำไมการจับกุมครั้งนี้ถึงอาจเป็นชนวนให้เกิดระเบียบโลกใหม่ และทำไมการที่ไทยเราเลือกข้างผิด อาจจะเจ็บตัวหนักกว่าที่คิด อย่าพลาดนะครับ
ตกลงแล้วเรื่องที่อเมริกาเข้าไปยุ่งในเวเนซุเอลานี่มันเป็นเรื่องของสองมาตรฐานหรือว่าเป็นความจริงอันโหดร้ายของโลกกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ นี่แหละครับคือคำถามที่หลายคนสงสัยกันมากเลย ถ้าผู้นำไม่ดีไม่มีประชาธิปไตยทำไมไม่ไปจัดการที่พม่าได้ล่ะทำไมอเมริกาถึงเลือกเจาะจงที่เวเนซุเอลาโอ้เป็นคำถามที่จี้ใจดำมากเลยนะครับ และคำถามนี้แหละที่เป็นจุดเริ่มต้นที่จะพาเราไปสู่คำตอบที่มันอาจจะซับซ้อนแล้วก็น่าอึดอัดใจกว่าที่คิดครับคำตอบสั้นๆเลยนะครับมันไม่ใช่เรื่องเงิน แต่มันเป็นเรื่องของอำนาจล้วนๆเลยครับเป็นเรื่องของอำนาจดิบๆในเวทีการเมืองโลกที่เขาเรียกกันว่า real politics นะครับคือทุกการขยับตัวเนี่ยเดิมพันมันสูงกว่าแค่เรื่องกำไรขาดทุนเยอะเลย โอเค เพื่อให้เข้าใจภาพทั้งหมดเนี่ยเราต้องมาเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลยครับ นั่นก็คือแนวคิดที่เรียกว่าสวนหลังบ้านของอเมริกา ซึ่งมันมีที่มาที่ไปในประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมาก หลักการที่ว่านี้ก็คือหลักการมอนโรครับ คือมันเป็นนโยบายที่อยู่มา 200 ปีแล้วนะ ถ้าให้พูดง่ายๆเลยก็คืออเมริกาเขาประกาศเลยว่าทวีปอเมริกาทั้งหมดเนี่ยคือเขตอิทธิพลของฉันนะ ห้ามมหาอำนาจจากข้างนอกเข้ามายุ่งเกี่ยวเด็ดขาด มันเป็นเหมือนการขีดเส้นเลยว่านี่บ้านฉันอย่ามายุ่ง แต่ปัญหาก็คือในช่วงหลังๆเนี่ยสวนหลังบ้านที่ว่ามันเริ่มมีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาป้วนเปี้ยนครับ อย่างจีนเนี่ยก็เข้ามาเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของเวเนซุเอลาเลย ส่วนรัสเซียก็ไม่น้อยหน้าส่งทั้งอาวุธทั้งทหารเข้ามาสนับสนุน มันก็เหมือนกับอยู่ดีๆมีคนแปลกหน้าสองคนเดินเข้ามาในสวนหลังบ้านเรานะครับ แถมคนหนึงเป็นเจ้าหนี้เรา อีกคนพกปืนมาด้วย เป็นใครก็ต้องรู้สึกไม่ปลอดภัยใช่ไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อเมริกาทำเนี่ยมันก็คือการส่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจนมากๆไปถึงคู่แข่งเลยครับว่าเฮ้ยออกไปจากสวนหลังบ้านของฉันได้แล้ว มันคือการประกาศกร้าวเลยว่าพื้นที่นี้ฉันคุม เป็นการทวงคืนอำนาจในเขตอิทธิพลของตัวเองแบบเต็มๆ เอาละครับ นอกจากเรื่องเขตอิทธิพลแล้วมันยังมีอีกมิติที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือเรื่องของน้ำมัน ดอลลาร์ และอำนาจครับ ซึ่งนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทรงพลังที่สุดเลยก็ว่าได้ รู้ไหมครับว่าทำไมเวเนซุเอลาถึงสำคัญขนาดนั้นคำตอบอยู่ในกราฟนี้เลยครับ ถ้าเราดูปริมาณน้ำมันสำรองเนี่ยซาอุก็ว่าเยอะแล้วใช่ไหมครับ อเมริกาเองก็มีเยอะ แต่ถ้าลองเอาปริมาณน้ำมันสำรองของอเมริกามารวมกับของเวเนซุเอลา โอ้โห มันจะพุ่งพรวดขึ้นมากลายเป็นแหล่งน้ำมันสำรองที่ใหญ่ที่สุดในโลกทันที แซงหน้าซาอุไปแบบขาดลอยเลยครับ นี่คือเกมที่เปลี่ยนโลกได้เลยนะ แล้วทีนี้พอคุมแหล่งน้ำมันสำรองที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันคือการได้สุดยอดอาวุธมาไว้ในมือเลยครับ อย่างแรกเลยคือ บีบคอจีนได้ เพราะจีนต้องนำเข้าน้ำมันมหาศาล 2 คือเล่นงานรัสเซียได้ แค่เพิ่มกำลังการผลิตให้น้ำมันราคาตก เศรษฐกิจรัสเซียที่พึ่งพาน้ำมันก็เจ็บหนักแล้ว และ 3 ที่สำคัญมากๆคือปกป้องเงินดอลลาร์ครับ เพราะการคุมแหล่งน้ำมันขนาดนี้ มันก็คือการตอกย้ำว่าโลกยังต้องใช้ดอลลาร์ซื้อน้ำมันต่อไป นี่แหละครับคือการใช้น้ำมันเป็นอาวุธของจริง ทีนี้พอเราเข้าใจเรื่องเกมแห่งอำนาจแล้ว มาถึงประเด็นที่คุยกันยากที่สุดครับ นั่นก็คือเรื่องของศีลธรรม ตกลงแล้วสิ่งที่อเมริกาทำเนี่ยมันคือฮีโร่หรือผู้ร้ายกันแน่ คือมันมองได้ 2 มุมแบบสุดขั้วเลยนะครับ มุมหนึ่งซึ่งก็คือมุมของจีน รัสเซีย หรือแม้แต่ UN เนี่ยเขาก็มองว่านี่มันคือการรังแกกันชัดๆ เป็นการละเมิดอธิปไตยของชาติอื่นอย่างผิดกฎหมาย แต่อีกมุมหนึ่งถ้าเราไปถามคนเวเนซุเอลาที่กำลังลำบากมากๆเนี่ยเขาอาจจะมองว่านี่คือความชั่วร้ายที่จำเป็น คือการปลดปล่อยให้พ้นจากเผด็จการที่เขารอคอยมานานก็ได้ แล้วสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันซับซ้อนขึ้นไปอีก ก็คือตัวเลขนี้ครับ 80%มีรายงานว่า 80%ของคนในเมืองหลวงของเวเนซุเอลาเนี่ยเขายินดีกับการแทรกแซงครั้งนี้ เฮ้ย มันเป็นตัวเลขที่ย้อนแย้งกับแนวคิดเรื่องการปกป้องอธิปไตยของชาติแบบสุดๆไปเลย มันเลยกลายเป็นภาพที่ย้อนแย้งมากๆอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับว่าคนในดีใจแทบตายแต่คนนอกเดือดร้อนแทน คือคนที่เผชิญความทุกข์ยากอยู่ข้างในเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่ไหวละขอแค่รอดก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากัน ในขณะที่คนนอกที่มองเข้ามาก็จะพูดถึงหลักการกฎหมายระหว่างประเทศอธิปไตย ซึ่งมันเป็นภาพที่เจ็บปวดจริงๆ แล้วทั้งหมดนี้มันก็พาเรามาสู่ทางเลือกที่ยากที่สุดครับ เป็นความขัดแย้งทางศีลธรรมขั้นสุดยอดที่คนเวเนซุเอลาต้องเจอ คือถ้าต้องเลือกจริง ๆ ระหว่างอธิปไตยของชาติที่กินไม่ได้ กับอิสรภาพที่มาจากมหาอำนาจต่างชาติ อะไรมันสำคัญกว่ากัน เป็นคำถามที่หนักอึ้งมากเลยนะครับ แล้วก็คงไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดแบบ100%ท้ายที่สุดแล้วเรื่องนี้มันอาจจะให้บทเรียนที่โหดร้ายกับเราอย่างหนึ่งครับว่ากฎหมายระหว่างประเทศหรือหลักการสวยหรูต่างๆเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นแค่กระดาษเปล่าได้เลยเมื่อมหาอำนาจตัดสินใจแล้วว่าจะลงมือทำอะไรสักอย่าง แล้วมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่ใหญ่มากๆ ไว้ให้เราคิดต่อครับว่า ถ้าโลกเรามันเดินไปในทิศทางนี้จริง ๆ ถ้าการกระทำแบบนี้มันกลายเป็นเรื่องปกติ แล้วประเทศเล็กๆ จะไปยืนอยู่ตรงไหน จะมีที่ทางเหลืออยู่ไหมในเกมแห่งอำนาจของยักษ์ใหญ่เหล่านี้
ใน part สุดท้าย ผมจะสรุปบทเรียนสำคัญสำหรับประเทศไทย เราจะรอดได้ยังไงในวันที่ช้างสารชนกัน และถ้าคุณเป็นผู้บริหารประเทศ คุณต้องเตรียมตัวรับมือกับเศรษฐกิจโลกแบบนี้ยังไง ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ กับบทสรุป Executive Summary ในตอนหน้าครับ
เคยสงสัยกันไหมครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นไกลบ้านเราไปตั้งครึ่งโลกอย่างในเวเนซุเอลาเนี่ยมันจะส่งผลกระทบโดยตรงมาถึงเงินในกระเป๋าของเราได้ยังไง วันนี้เราจะมาสรุปเรื่องนี้ให้ฟังกันครับ เป็นบทเรียนจากเกมของมหาอำนาจที่ประเทศไทยต้องเรียนรู้เลยทีเดียวคำถามนี้น่าคิดมากเลยนะครับ เพราะสิ่งที่ดูเหมือนจะไกลตัวเรามากๆเนี่ยเอาเข้าจริง มันกลับส่งผลโดยตรงต่อค่าครองชีพ ต่ออนาคตของเราทุกคนแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยแหละครับ และนี่คือสัญญาณเตือนที่ประเทศไทยเราต้องหันมาฟังอย่างตั้งใจเลย เรื่องมันเริ่มแบบนี้ครับ คือฉากหน้าเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็ประกาศภารกิจให้ชาวโลกรับรู้เลยนะว่าจะเข้าไปจัดการกับประธานาธิบดีของเวเนซุเอลา โดยให้เหตุผลเรื่องการลักลอบค้ายาเสพติดเป็นใบเบิกทางครับ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปอีกนิดนึงนะฮะ นักวิเคราะห์หลายคนก็ชี้ว่าไอ้เรื่องยาเสพติดเนี่ยอาจจะเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง เป้าหมายจริงๆที่ซ่อนอยู่ข้างใต้มันใหญ่กว่านั้นเยอะเลยครับ นั่นก็คือการเข้าไปควบคุมแหล่งพลังงานของโลกเพื่อสกัดอิทธิพลของคู่แข่งตัวเป้งอย่างจีนกับรัสเซีย และตรงนี้แหละครับคือจุดที่แรงสั่นสะเทือนจากเกมชิงอำนาจครั้งนี้มันเดินทางมาถึงประเทศไทยจนได้ มันทิ้งบทเรียนสำคัญไว้ให้เรา 3 ข้อ ที่เราต้องทำความเข้าใจให้ดีๆเลย เพื่อที่จะได้เตรียมรับมือกับโลกที่กำลังเปลี่ยนไปครับ บทเรียนข้อแรกเลยนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นข้อที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดด้วย นั่นก็คือพลังงานเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่สินค้าอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายเป็นอาวุธในสนามรบการเมืองโลกไปเรียบร้อยแล้วครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าสมมติว่าสหรัฐสามารถคุมก๊อกน้ำมันของโลกได้จริงๆเนี่ย อำนาจต่อรองของกลุ่มโอเปกที่เคยมีก็จะหายวับไปกับตาเลย แล้วสำหรับประเทศไทยที่ต้องนำเข้าน้ำมันเป็นหลักล่ะ นั่นก็หมายความว่าความขัดแย้งที่อยู่ห่างไปครึ่งโลก สามารถทำให้ค่าไฟบ้านเราพุ่ง ค่ารถเมล์แพงขึ้น หรือแม้แต่ข้าวแกงเจ้าประจำหน้าปากซอยก็ต้องปรับราคาขึ้นได้ในชั่วข้ามคืนเลยครับ เอาละครับ มาดูกันต่อที่บทเรียนข้อที่ 2 ข้อนี้เป็นเหมือนบททดสอบความเก๋าเกมบนเวทีโลกเลย นั่นก็คือศิลปะการทูตที่ต้องรักษาสมดุลให้ดี เหมือนกับการเดินบนเส้นลวดเลยแหละครับ เคสของเวเนซุเอลาเนี่ยคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากของความผิดพลาดในการเลือกข้างแบบสุดตัวเลยครับ คือเขาหันหลังให้สหรัฐแล้วไปซบจีนกับรัสเซียเต็มที่พอเกิดเรื่องขึ้นมาก็เลยถูกโดดเดี่ยวกลายเป็นเป้านิ่งไปเลยสำหรับบ้านเราแล้วการดำเนินนโยบายแบบไผ่ลู่ลมหรือการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์เนี่ยคือหัวใจสำคัญเลยนะในการรักษาสมดุลระหว่างจีนที่เป็นคู่ค้าหลักของเรากับสหรัฐที่เป็นพันธมิตรด้านความมั่นคงนี่คือโจทย์ที่ท้าทายที่สุดของผู้นำเราเลยครับ และมาถึงบทเรียนสุดท้ายครับ ข้อนี้สำคัญที่สุด อาจจะชี้เป็นชี้ตายอนาคตของชาติได้เลย นั่นก็คือหัวใจของประเทศ ซึ่งก็คือผู้นำของเรานั่นเอง มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าสะท้อนเรื่องนี้ได้ดีและน่าคิดตามมากเลยนะครับเขาบอกไว้ว่าประเทศไทยก็สามารถเจริญได้กว่านี้อีก 100 เท่า ถ้าเลือกถูกคน โอ้โห ประโยคนี้ทำให้เราต้องกลับมามองที่ตัวเองจริงๆเลยนะครับ เพราะเวเนซุเอลาได้พิสูจน์ให้โลกเห็นแบบจะๆแล้วครับว่าความมั่งคั่งของชาติเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่ทรัพยากรใต้ดินเลยนะ คือพวกเขามีแหล่งน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่คนในประเทศกลับต้องอดอยาก นี่เป็นบทเรียนราคาแพงที่ย้ำเตือนเราเลยครับว่าวิสัยทัศน์ของผู้นำนั้นมีค่ามากกว่าทรัพยากรที่มีอยู่ในมือมหาศาลซะอีก เอาละครับ และสำหรับใครที่อยากได้แก่นของเรื่องราวทั้งหมดนี้แบบเข้มข้นในไม่กี่นาที เรามาดูบทสรุปฉบับรวบรัดกันเลยครับ 1. ปฏิบัติการเริ่มต้นด้วยการที่สหรัฐประกาศว่าจะเข้าจับกุมประธานาธิบดีมาดูโร โดยอ้างเหตุผลเรื่องการค้ายาเสพติด 2. แต่เบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆแล้วก็คือการยึดอำนาจควบคุมพลังงานโลกเพื่อตัดกำลังคู่แข่งสำคัญอย่างจีนและรัสเซียนั่นเอง และ 3 สิ่งที่เกิดขึ้นได้สร้างมาตรฐานใหม่ที่น่ากลัวมากบนเวทีโลกครับ นั่นก็คืออธิปไตยของชาติเล็กๆอาจถูกทำลายลงได้ง่ายๆเลย ถ้าเกิดไปขวางทางผลประโยชน์ของชาติมหาอำนาจเข้า ซึ่งถ้าจะให้สรุปสั้นๆ ให้เห็นภาพที่สุดเลยนะ ก็คือโลกของเรากำลังถอยกลับไปสู่ยุคของปลาใหญ่กินปลาเล็กอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ บทสรุปที่อาจจะฟังดูเจ็บปวดหน่อยนะครับ แต่เป็นเรื่องจริงจากเหตุการณ์นี้ก็คือ ในเวทีการเมืองระดับโลกเนี่ยความอ่อนแอคือบาปครับ เพราะฉะนั้นกรอบป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับชาติเล็ก ๆ อย่างเรา ก็คือการสร้างความแข็งแกร่งจากข้างในนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ยืนได้ด้วยขาของตัวเอง ความสามัคคีของคนในชาติ และการที่เราต้องตระหนักอยู่เสมอว่าอิสรภาพที่เรามีอยู่เนี่ยไม่ได้ได้มาฟรีๆนะ เราต้องช่วยกันรักษามันไว้
คำถามทิ้งท้ายสำหรับทุกคน ถ้าคุณเป็นผู้นำประเทศเล็กๆ ท่ามกลางศึกช้างชนช้างแบบนี้ คุณจะเลือกยืนข้างใคร หรือจะยืนคนเดียวให้แข็งแกร่ง พิมพ์บอกผมหน่อยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนความรู้กัน ถ้าชอบคลิปวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ